DailySecret. Daily atomic knowledge for your life.
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้ DailySecret เอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับข้อมูลการศึกษามาฝากกันนะครับเชื่อว่าน้องๆหนูๆหลายคนที่เรียนจบมัธยมปลายก็ย่อมอยากเรียนอยากศึกษาในสถานที่ในมหาวิทยาลัยดีๆและเช่นกันครับพ่อแม่หลายๆคนก็อยากให้ลูกของตัวเองได้เรียนในที่ที่ดีๆจบออกมามีหลักประกันในการทำงานที่มั่นคงและวันนี้ DailySecret นำเอาข้อมูล 10 อันดับมหาวิทยาลัยที่ได้งานทำกับบริษัทชั้นนำของประเทศมาฝากกันนะครับซึ่งนี่เป็นการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่เรียนจบออกมาแล้วสามารถเข้าทำงานกับบริษัทชั้นนำของประเทศได้เลยอย่างยกตัวอย่างเช่น Google หรือว่า Line Corporation SCG PTT หรือแม้แต่ทางด้านธนาคารอย่างกสิกรไทยทางบางจากหรือว่า Unilever หรือว่าบริษัทดังๆอย่าง Lazada Group หรือว่า Central SC Asset อย่างนี้นะครับโดยผลการจัดอันดับในครั้งนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จาก LinkedIn โดย Work Venture ซึ่งจะมีสถาบันไหนมาดูกันครับเรามาเริ่มจากอันดับที่ 10 กันเลยนะครับซึ่งอันดับที่ 10 ได้แก่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒซึ่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนั้นนะครับมีชื่อย่อว่ามสว. ซึ่งถือกำเนิดจากโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงประสานมิตรก่อตั้งในพ.ศ. 2492 เลยทีเดียวและต่อมาได้พัฒนาขึ้นเป็นลำดับจนเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษาเมื่อพ.ศ. 2497 แล้วก็หลังจากนั้นนะครับได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยในพ.ศ. 2517 ซึ่งนับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งที่ 11 ของประเทศไทยโดยมหาวิทยาลัยได้ทำการเรียนการสอนมาแล้วกว่า 74 ปีเลยทีเดียวและมีรองศาสตราจารย์ดร.สมชายสันติวัฒนกุลเป็นอธิการบดีคนปัจจุบันซึ่งที่ตั้งหลักนะครับมีอยู่2ที่ก็คือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรอยู่ที่แขวงคลองเตยเขตวัฒนากรุงเทพมหานครแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์นะครับอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกตำบลองครักษ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนั่นเองครับจากอันดับที่ 10 มาสู่อันดับที่ 9 กันครับนั่นก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หลายคนจะรู้จักดีในชื่อของมช.นั่นเองเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งแรกที่จัดขึ้นในภูมิภาคเขตทางเหนือและเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งที่ 6 ของประเทศไทยก่อตั้งเมื่อวันที่ 22 มกราคม พ.ศ.
2507 ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณเชิงดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งมีการดำเนินการจัดการศึกษาและการวิเคราะห์ครอบคลุมทั้งสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี การเกษตร สังคม มนุษยศาสตร์ใน 21 คณะ 3 วิทยาลัย 1 บัณฑิตวิทยาลัย และ 8 สถาบัน โดยมีหลักสูตรที่เปิดสอนในแต่ละคณะจำนวน 340 หลักสูตรเลยทีเดียว และในระดับปริญญาตรี มีการจำแนกหลักสูตรออกเป็นหลักสูตรภาคปกติ แล้วก็หลักสูตรภาคพิเศษด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีหลักสูตรร่วม สาขาวิชาร่วมต่างๆ หลักสูตรปริญญาโท ซึ่งมีทั้งแผนกแล้วก็แผนขอนะครับ มีที่ตั้งหลักๆอยู่ที่ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ครับ สามารถที่จะไปเยี่ยมชม แล้วก็ไปดูสถานที่กันก่อนได้ ต่อมาครับ อันดับที่ 8 ซึ่งเชื่อว่าหลายคนจะรู้จักดีนั่นก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเอง ซึ่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2514 นะครับ บนเนื้อที่ประมาณ 300 ไร่เศษเลยทีเดียว บนถนนรามคำแหง ตรงบริเวณหัวหมากบางกะปิกรุงเทพเรานี้เอง เดิมมหาลัยในประเทศช่วงก่อน 2490 นะครับ ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยในรูปแบบปิดต้องสอบต้องคัดเลือก ซึ่งมีเพียงมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองที่เป็นมหาลัยในรูปแบบตลาดวิชา ไม่มีการสอบไม่มีการคัดเลือกและเปิดรับทุกคนที่ต้องการเข้าไปศึกษา แต่หลังจากเหตุการณ์รัฐประหารในปี 2490 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ถูกบีบบังคับให้เปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งเดิมเป็นวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง เปลี่ยนมาเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และภายหลังจึงมีการแปลสภาพมาเป็นมหาวิทยาลัยปิด และเมื่อพ.ศ. 2495 ทำให้มหาวิทยาลัยในประเทศไทยทั้งหมดต้องสอบคัดเลือกเข้า จึงเป็นที่มาการมาเปิดเป็นวิทยาลัยแห่งใหม่ หรือว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ ที่เป็นตลาดวิชาอย่างเช่นรามคำแหงนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนจะรู้จักกันดีในนามลูกพ่อขุนและมหาวิทยาลัยรามคำแหงอยู่ที่แขวงหัวหมากเขตบางกะปิ และมีสาขาเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นการสอนทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาตรีในหลายๆพื้นที่นะครับ ต่อมาครับจากอันดับ 8 มาสู่อันดับที่ 7 ซึ่งนั่นก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือหลายๆคนนิยมเรียกกันโดยทั่วไปว่าบางมดนั่นเอง เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสถาปัตยกรรม และได้รับเลือกจากรัฐบาลให้เป็นหนึ่งใน 9 มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ รวมทั้งเป็นมหาวิทยาลัยที่ปรับเปลี่ยนจาก สถาบันอุดมศึกษาของรัฐเป็นสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของรัฐแห่งแรกของประเทศไทยเลยทีเดียว และปัจจุบันนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเปิดสอน 8 คณะ และก็มีบัณฑิตวิทยาลัย 2 แห่ง สถาบันซึ่งดูแลและจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรเฉพาะ 1 แห่ง และวิทยาลัย 1 แห่งนะครับ ซึ่งสถานที่ตั้งหลักนะครับที่มจท.บางมด ซึ่งอยู่ที่ถนนประชาอุทิศแขวงบางมด เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครนั่นเอง แล้วก็มีอีกแห่งครับที่บางขุนเทียน อยู่ที่ถนนชายทะเลบางขุนเทียน แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียน และมีอยู่ที่ราชบุรีอีกหนึ่งแห่ง นั่นก็คือตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ลองศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 6 ครับ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งหลายๆคนรู้จักกันในนามม.ลาดกระบังนั่นเองนะครับ มีชื่อย่อสจล.เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐก่อตั้งด้วยความร่วมมือของรัฐบาลญี่ปุ่น นั่นก็คือมหาวิทยาลัยโตไก โดยเน้นการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตั้งอยู่ที่ลาดกระบังกรุงเทพของเรานี่เองนะครับ ซึ่งสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐตามพระราชบัญญัติสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พ.ศ. 2551 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การศึกษาการค้นคว้าการวิจัยการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ ที่ตั้งหลักนะครับอยู่ที่แขวงลาดกระบังเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับอยู่ที่ตำบลชุมโคอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนั่นเอง ครับผ่านไปแล้ว 5 ลำดับเป็นไงกันบ้างมีมหาลัยในดวงใจกันหรือยังครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปต่อกันเลยครับในลำดับที่ 5 นั่นก็คือมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนั่นเองมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเป็นสถาบันการศึกษาขั้นสูงที่มูลนิธิคณะเซนคาเบียนแห่งประเทศไทยนะครับโดยมีอนุสนธิสัญญาจากการที่เจษฎาจารย์คณะเซนคาเบียนได้เข้ามาเผยแพร่ธรรมในประเทศไทยเมื่อกว่า1ศตวรรษที่ผ่านมาได้ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมีสถานศึกษาภาษาต่างประเทศเพราะเล็งเห็นว่าต่อไปสังคมโลกเนี่ยจะใกล้ชิดติดกันมากขึ้นเพราะกระแสโลกาภิวัตน์และความเจริญรุ่งเรืองนะครับและได้เริ่มจัดตั้งโครงการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเมื่อพ.ศ. 2512 ที่โรงเรียนอัสสัมชัญพนิชยาการ ซึ่งต่อมาได้รับวิทยาฐานะเป็นวิทยาลัยเอกชนเมื่อปีพ.ศ. 2515 และสถาปนาอย่างเป็นทางการ ในชื่อมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญบริหารธุรกิจซึ่งชื่ออัสสัมชัญเป็นชื่อเดียวกันกับที่หลวงพ่อเอมีโอกุสกอลงแบร์นะครับบาทหลวงคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีสและอดีตเจ้าอาวาสอาสนวิหารอัสสัมชัญแห่งมิสซังสยามปีค.ศ.
1871 เคยได้ประทานไว้แก่โรงเรียนอัสสัมชัญนั่นเอง มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญมีสถานที่ตั้งหลักอยู่ที่ถนนรามคำแหงแขวงหัวหมากเขตบางกะปินะครับและก็อีกแห่งนะครับอยู่ที่ถนนบางนาตราดตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ ไปต่อกันที่ลำดับที่ 4 กันเลยครับนั่นก็คือมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดล เดิมนะครับชื่อว่ามหาวิทยาลัยแพทย์และเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เน้นการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมและมีที่ตั้งอีกหลายแห่งในกรุงเทพในจังหวัดกาญจนบุรีในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอำนาจเจริญมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมีที่มาจากโรงเรียน แพทยากรนะครับโรงพยาบาลศิริราชในปัจจุบันซึ่งก่อตั้งในปีพ.ศ. 2432 ก่อนที่จะถูกรวมเข้ากับโรงเรียนข้าราชการพลเรือนเพื่อสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมทั้งเปลี่ยนสถานะเป็นคณะแพทยศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาลัยและถูกเปลี่ยนชื่อเป็นคณะแพทยศาสตร์และศิริราชพยาบาลซึ่งต่อมาในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2486 ได้แยกคณะวิชาด้านแพทยศาสตร์ 4 คณะมาจัดตั้งเป็นมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ในวันที่ 2 มีนาคม 2512 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามมหิดล อันเป็นพระนามของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับและปัจจุบันมหาวิทยาลัยมหิดลจัดการเรียนการสอนใน 17 คณะ 6 วิทยาลัยและ 9 สถาบันและยังเป็นสมาชิกเครือข่ายมหาวิทยาลัยอาเซียนมีที่ตั้งหลัก 3 แห่งนะครับก็คือที่ศาลายานครปฐมนะครับแล้วก็พญาไทนะครับเขตราชเทวีกรุงเทพ และ ที่บางกอกน้อยนะครับแขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครครับ ครับไปต่อกันที่ top 3 3 อันดับนะครับซึ่งอันดับที่ 3 ได้แก่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อักษรย่อก็คือมก.เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของรัฐในประเทศไทยที่เปิดสอนหลักสูตรทางด้านการเกษตรก่อตั้งขึ้นเป็นลำดับที่ 3 ของประเทศแรกเริ่มเป็นโรงเรียนช่างไหมนะครับก่อตั้งในพ.ศ. 2447 ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนการเพาะปลูกหลังจากนั้นนะครับก็ควบรวมเข้ากับโรงเรียนแผนที่และโรงเรียนกรมคลองเป็นโรงเรียนเกษตราธิการ และถูกยุบรวมเข้ากับโรงเรียนข้าราชการพลเรือนในปีพ.ศ. 2456 ซึ่งต่อมานะครับได้รับการก่อตั้งอีกครั้งในพ.ศ.
2460 ในนามโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนมัธยมวิสามัญเกษตรกรรมและได้รับการยกฐานะเป็นวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากนั้นถัดมานะครับก็มีการปรับปรุงเรื่องของกิจการอะไรต่างๆมากมายนะครับและได้ก่อตั้งเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภายใต้บังคับของพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พ.ศ. 2558 ซึ่งมีสภาพเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐนั่นเองที่ตั้งหลักอยู่ที่ถนนงามวงวานแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ต่อมาครับมาดูลำดับที่2หลายคนคงคิดถูกอยู่แล้วนะครับอยู่ในใจนั่นก็คือ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองหรือว่ามท.ที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งที่2ของประเทศที่ก่อตั้งในชื่อ มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2477 โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นตลาดวิชาเพื่อการศึกษาด้านกฎหมายและการเมืองสำหรับประชาชนทั่วไปซึ่งต่อมามีการเปลี่ยนแปลงนะครับในปี 2495 รัฐบาลเปลี่ยนชื่อปัจจุบันนะครับเปลี่ยนมาเป็นชื่อปัจจุบันนับเป็นมหาวิทยาลัยที่มีอายุเป็นอันดับที่2ของประเทศที่มีประวัติศาสตร์ผูกพันกับการพัฒนาการเมืองการปกครองความเป็นไปของชาติมีเรื่องราวต่างๆนานาที่ให้เราได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดจนเรื่องราวของรัฐธรรมนูญเรื่องราวของประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 และ 6 ตุลา 2519 ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีผู้ประสาทการและอธิการบดีมาแล้ว 23 คนและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังเป็นสมาชิกของเครือข่ายความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยในเอเชียและยุโรปตามกรอบความร่วมมืออาเซมนะครับรวมทั้งเป็นสมาชิกของเครือข่ายสถาบันการศึกษาและวิจัยในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงอีกด้วยนะครับซึ่งมีวิทยาเขตท่าพระจันทร์ศูนย์รังสิตศูนย์ลำปางและศูนย์พัทยา 4 แห่งนะครับ และท้ายที่สุดเราก็เดินทางมาถึงอันดับที่ 1 ซึ่งหลายๆคนคงคิดถูกและอยู่ในใจอยู่แล้วนั่นก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองครับหรือว่าอักษรย่อว่าจล.ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ผลิตผู้นำผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและเป็นผู้นำหัวก้าวหน้าในการ พัฒนาประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับ เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศไทยที่ตั้งอยู่ในเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครซึ่งถือกำเนิดจากโรงเรียนฝึกหัดวิชาข้าราชการพลเรือน ซึ่งมีล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ.
2452 โดยมีพระเกี้ยวเป็นเครื่องหมายประจำโรงเรียน และได้รับพระราชทานนามว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเอง เป็นมหาวิทยาลัยลำดับต้นๆของประเทศไทย และได้รับเลือกเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งโดยผู้จัดอันดับหลายสำนักหนึ่งในมหาวิทยาลัยแห่งชาติตั้งแต่ปี 2552 และได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาในระดับดีมากจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพ นอกจากนั้นยังเป็นสมาชิกเครือข่ายมหาวิทยาลัยอาเซียน และเป็นมหาวิทยาลัยที่มีสมาชิกของสมาคมมหาวิทยาลัยภาคพื้นแปซิฟิกหรือว่า APRU นั่นเองนะครับ ผู้สมัครสอบที่ทำคะแนนได้สูงสุดในแต่ละปี ส่วนใหญ่เลือกเข้าศึกษาต่อในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาลัยนะครับ ประกอบด้วย 19 คณะ 1 สำนักวิชาครอบคลุมทั้งสาขาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ สังคมสุขภาพ และมนุษยศาสตร์ และนอกจากนั้นครับยังมีวิทยาเขตอีก 3 แห่ง บัณฑิตวิทยาลัย 1 แห่ง สถาบัน 14 แห่ง แล้วก็สถาบันสมทบอีก 2 สถาบันนะครับจำนวนหลักสูตรทั้งสิ้นมากกว่า 500 หลักสูตรเลยทีเดียว ซึ่งแบ่งเป็นระดับปริญญาตรี 113 หลักสูตร ระดับบัณฑิตศึกษา 393 หลักสูตร และในจำนวนนี้นะครับหลักสูตรนานาชาติ หลักสูตรภาษาอังกฤษอีก 87 หลักสูตรเลยทีเดียว ซึ่งที่ตั้งหลักของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ที่ถนนพญาไทแขวงวังใหม่ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานครครับ ครับนั่นก็คือ 10 อันดับมหาวิทยาลัยที่ได้งานในสถาบันชั้นนำดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับสำหรับน้องๆหนูๆถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ และข้อมูลอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์สามารถคอมเมนต์บอกเล่าสู่กันฟังได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันครับสำหรับวันนี้ Dailysecret ขอบคุณครับ